สวัสดีมิตรรักนักเล่นนกกรงหัวจุกมือใหม่มือเก่าทุกท่าน วันนี้ผมมีตัวอย่างนกนับดอกเด็ดๆและตัวนี้ก็มีชื่อเสียงและก็เก่งนะเป็นนกตัวที่ร้องได้หลายดอกเลยทีเดียวนะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะลองมาดูกันนะครับว่าเป็นนกตัวไหนและร้องได้กี่ดอกนะครับร้องมันมากนะถึงไม่มีเบิ้ลแต่ว่าแม่ดอกต่อดอกไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะที่กำลังปั้นนกตัวเก่งอยู่นะครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับดู การที่ สรรหาและเลี้ยงนกให้สมบูรณ์และแหม่เป็นนิสัยที่ร้องได้อย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็วจำนวนดอกนี่ก็สามารถที่จะ แข่งกับตัวอื่นและชิงรางวัลได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับนะนกตัวนี้นะครับเป็นนกแบบไหนยังไงนะมาลองดูกันนะครับนะคลิปนี้ก็ดูกันหนุกๆนานๆเล่นๆนะครับเดี๋ยวก็นะครับพยายามนะแต่งนกของเราให้เก่งหลังจากที่เราคัดเลือกนกตัวเจ๋งๆมาแล้วมาดูกันครับ
ตัวต่อไปครับ
กันลงนับหนึ่งครับบุรีดำครับบุรีดำ
บุรีดำครับบุรีดำ
ควิกควายเลี้ยวนับสองสามครับผม สี่ครับผม ห้าดอกครับผม ควิกควายเลี้ยวหกครับ ควิกควายเลี้ยวเจ็ดครับ ควิกควายแปดดอกครับผม
โอ้บุรีดำกับสุดเบอร์ครับวันนี้